มีสารหนักม่วงพาเมืองบังไฟครับผม ทอได้ครับจ้านนี่
หกหุนครับหกหุนหกหุน
หกหุนเนาะหกหุนครับผม
หกหุนหน่อยกำลังหัดครับ
กำลังหัดครับเพิ่นบ้า วันนี้อิสานเลาะท่งพาเมืองบังไฟครับหกหุนครับผม
บ่ค่อยปานใดแล้วครับบักไฟเผา ยันบ่ได้จูด
คุณอามือใหม่หัดเฮ็ดครับผม มาลองเมืองครับผม
กำลังล่องครับกำลังล่อง
ลำลองครับ
แล้วคิดเป็นยังไงดอก นั่นก็บ่ค่อยได้หางอ
บรรย
70 80เก่าครับ
ากาศใดครับผมมีปลาอ้อยน้ำครับผม บรรยากาศใดครับ บรรยากาศงามครับผม วันนี้
โอ้พอได้ชมครับ ฝากไงเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
ครับผม ส่องอิสานเลาะท่งครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำนะครับเด้อ เล่นเลยเล่นเลยลอยขึ้นนะเล่นเลยเล่นได้เลย
ลอยฟ้าลอยฟ้ามีอยู่80 บาท
ครับโอ้ขึ้นได้งามครับผม ครับ ขึ้นได้งามครับผมวันนี้ของไฟเพิ่นเอาเพิ่นเฮ็ดใหม่ครับผมสร้างใหม่ เผาจนบ่เหลือ เริ่มเผาแล้วครับผม อยู่ตู้ลมแห้งแน่หน่อยหนึง ผม <laughs> มาเบนครับผม ไฟหาย
บอกกัน จับไปตะลือเลยมันเห็น คันมาแนมตาเปล่าคันหายไปเอากล่องใส่จ้างก็บ่เห็น
เห็นแล้วครับผม ไปใหม่
หน้าหัวเจ๊
ยังว่าสุดท้าย มีตับ เท่าไหร่ครับ83วิ มือใหม่มือใหม่
กองพื้น
กรรมการหาบ่องก่อนคนว่า กรรมการครับนี่
ครับผม
กรรมการ
เขาจ้างมา200บ่คุ้มค่ากล้องนก
แม่แล้วกล่องเนี่ยไม่เห็น ไปยังอีก2บังครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ฝาเจริญครับ
ครับผม
ครับผม
อยู่ทีมงานอะไรครับ
ฝาเจริญครับ
ผ่าเจริญครับผม
ครับผม
<coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ ช่อง อิสานเลาะท่งครับผม บรรยากาศยามแลงครับผมบรรยากาศยามแลง เมืองหมองไฟครับผม ทองหุนครับผม จุดสู้กันเมืองครับผมบริเวณการพนันครับจุดสู้กันเมืองครับ ขณะฝนคือบตกพอเถื่อจุดลงไฟขอฝนในหน้าคนนะครับผมอ่ะ พร้อมแล้วครับผม เวลาจับ ไปคักไปคักครับผม
3 2แต่ว่าบังไฟไปก่อน
เห็นอยู่ครับเห็น โอ้ แนมไว้ครับแนมไว้ ผู้เขาเห็นอยู่พุ่น ใครเรียกเวท
กล้องเห็นยัง
กล้องซองครับผม
กล้องเห็นยังตาเปล่าเห็น
อันนี้ครับตาเปล่าเนี่ยเห็นแล้วครับผมของไฟ
ยอดไทยอ่ะ90แล้ว
3 2 1 ปึ๊บ
บ่ผ่านครับกล้องบ่ผ่าน มันบ่เห็นได้พอ
มือกล้องครับมือกล้อง มือกล้องครับมือกล้อง กล้อง งบน้อยครับจ้างมาคนเดียวมือนี่คนวะ ทอยังครับสร้างนี่ ทอยังครับ
ต่อ6หุนครับ
หกหุ่นเนาะ
ครับผม มาอีกบ่ ฮะ พอแล้ว
ถามมึงครับถามมึง
ตัวนี้ใช่บ่นี่
ทอหุ่นครับ กำลังแต่งกำลังแต่งครับผม
ปั๊บดู ฮะ
กำลังแต่งตัวอยู่ครับ บังสุดท้ายของมือนี้ครับผม บังสุดท้ายบังสุดท้ายของมือนี้ ฝากในเด้อครับเด้ออิสานเลาะท่งครับผม ช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์นำนะครับผม คนชมกันหลายอยู่ครับผม มาเมืองมาดูครับผม เปิดเท่าไรอาจารย์ เปิดเท่าไรครับผม
เปิดให้เต็มที่130ครับ
เพิ่นมาเปิดให้เต็มที่130ครับผม ยังขึ้นอยู่ครับ
โอ้ขึ้นได้งามอยู่
บางสุดท้ายขึ้นได้งามครับผม ปิดท้ายมือนี้ครับผมบางสุดท้าย เพิ่นมา103ครับผม ลองมาวัดเมืองครับผม ลงไหนครับผมลงนิ่มครับ
ไปอ่านหลานเลยวะ
เห็นดีครับบางนี่ครับบางสุดท้ายครับผม มันมา103ครับ ครับมือกล้อง มือกล้องยังหาอยู่ครับ มือกล้องยังหาอยู่ นะครับบังไฟหายหาเหวนครับผม บังไฟหายครับผม หายครับ170 100ยังบ่เห็นอยู่ครับผมหายครับผมหาย ซ้ำนี่แหละครับ